นอกจากข้าวในยุ้งฉางปลาร้าอาหารแล้วก็เครื่องปรุงของชาวอีสาน ถือว่าเป็นภาพของความมั่นคงทางอาหาร และเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับหลาย ๆ ชุมชนในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ลองดูตัวอย่างชุมชนหนึ่งค่ะ ที่บ้านหนองล่ามอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม ที่นั่นเขาจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน ได้รับรองมาตรฐานจากอย.เลยนะคะ แล้วก็ส่งปลาร้าส่งขายทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ติดตามเรื่องนี้จากนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
ปลาร้า เครื่องปรุงรสที่สะท้อนเอกลักษณ์และภูมิปัญญาของชาวอีสาน ปัจจุบันได้รับความนิยมทั้งในไทยและต่างประเทศ ปลาร้าจึงเป็นสินค้าเศรษฐกิจที่สำคัญของชาวอีสาน รวมถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองล่าม อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม
แต่ก่อนพ่อแม่เพิ่นหน้าน้ำท่วมบ้านนี้เพิ่นก็พาเฮ็ดปลาร้าปลาแดกเอาปลาสดไปขาย คือตัวบ่สดเพิ่นก็พามาเฮ็ดปลาแดกอยู่ได้ ทั้งครอบครัวเบิดบ้านหนองลามหมู่1หมู่6ก็โตมาอบต.เพิ่นมาจองสถานที่ตัวนี้ให้พวกแม่ก็เลยไปสมัครเป็นโอท็อปของระดับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม วิสาหกิจชุมชนมหาลัยราชภัฏเพิ่นมาปิดห้องประกอบการนี่ให้แล้วบัดนี้ก็จังได้ผ่านอย.ก็เลยได้มาจุดนี้เลย
ในฤดูกาลที่เฮาหาปลามันช่วงในเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาคือเดือนน้ำเฮากับเดือนนานี่ช่วงเฮาเก็บเกี่ยวเอาปลามันเนาะเพราะว่าเขาเฮาสิถอกสิแก่แล้วเฮาสิระบายน้ำออกในช่วงนี้แหละช่วงเฮาหาปลา
ปลาคือเป็นปลาร้าหมักอะของปลาร้าหมักเป็นตัว สองก็เป็นปลาร้าบองสามก็เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกสี่ก็เป็นปลาร้าผงห้าเป็นปลาร้าสับไร้ก้างคือเฮาเฮ็ดดีเฮ็ดสะอาดนี่ดังไปทั่วโลกกินอยู่ทั่วโลกเลย เอาไปเกาหลีเทื่อละ50,000เงินก็เพิ่นก็มาเอาไปเฮ็ดเมนูของเพิ่นเนาะ
เพราะว่ามันเป็นอาหารที่คนอีสานเฮากินประจำเป็นงานที่เฮาเป็นอาชีพของเฮาไอ้ถาวรอยู่มั่นคงอยู่ เพื่อกันกับเฮาเฮ็ดนานี่ล่ะ
ปลาร้า ภูมิปัญญาการถนอมอาหาร ที่ชุมชนยังคงมุ่งมั่น พัฒนาผลิตภัณฑ์ปลาร้าให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น